ສຸກສະບາຍດີເນາະ ມື້ນີ້ກໍແມ່ນມາເຮັດລາບເທົາກິນເນາະ ມື້ນີ້ກໍແມ່ນແມ່ບ່າວສຽງແຄນແດນເມືອງພວນ ເພິ່ນຊິແຕ່ງລາບເທົາປັນສູ່ກິນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ນີ້ກໍແມ່ນກຳລັງປຸງເຄື່ອງເນາະ ທ່ານກໍແມ່ນເພິ່ນເອົາມາມັດເສືອຖ້ວຍນະ ຄົນໄປຄົນມາເນາະ ກຳລັງຄົນເສືອມາມັດພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊີມເບິ່ງນ້ຳວ່ານ້ຳມັນແຊບຫຼືບໍ່ເນາະ ກຳລັງຄົນນ້ຳຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ນີ້ກໍແມ່ນເພິ່ນຈະມາເຮັດລາບເທົາພີ່ນ້ອງ ລາບເທົາພື້ນບ້ານດິນແດນເມືອງພວນຊຽງຂວາງແຊບຫຼາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ນ້ຳມັນນ້ຳຕົ້ມປາພຸ້ນນະພີ່ນ້ອງ ນ້ຳຕົ້ມປາຄໍ່ເນາະ ນ້ຳຕົ້ມປາແຊບຫຼາຍພີ່ນ້ອງ ກໍເປັນເລີຍນັ້ນຕິດຕາມນຳບ່າວສຽງແຄນແດນເມືອງພວນໄປເລີຍເນາະ ເພິ່ນກຳລັງຄົນນີ້ ແຕ່ບັດນີ້ເພິ່ນຊິເລີ່ມ ນີ້ເພິ່ນກໍແມ່ນມາหั่ນເທົາແລ້ວເນາະນີ້ເນາະ ເພິ່ນກຳລັງຈະເອົາເທົາເສີພີ່ນ້ອງ ນີ້ກຳລັງหั่ນเทา ເອົານີ້ກໍແມ່ນກຳລັງหั่นเทาเนาะพี่น้องเนาะ ກຳລັງหั่นเทาซอยน้อยๆพี่น้องเอ้ยบางๆอีกสั้นๆจึงค่อยกินง่ายเนาะ อันนั้นก็แม่นมะเขือพี่น้องอันอยู่ทางฟากนี่นี่มะเขือแล้วก็เครื่องปรุงมันเนาะมะเขือบ่ต่างๆผักหอมปอก ผักเสือหอมลาบมาเลยเนาะผักหอมห่อกันกำหัวสีคือสีไข่ มาเฮ็ดน้อยเนาะหั่นจ้อยๆโอ้เป็นจับแซ่บแท้เว้ามาแล้วน้ำลายแตกพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ทันแล้วก็ยังอยากอยู่เลยเด้เนาะ ว่าเพิ่นกำลังหั่นอยู่นี่ก็ได้ เออสิแล้วได้บัดนี้เนาะ กำลัง ใกล้สิแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่งนำเดียวไปเด้เนาะ นี่ยังหั่นยังบ่ได้เจอเพิ่นยังหั่นเติมก่อน กำลังที่ว่าหั่นเทา เทาอีมุ่นเนาะจึงค่อยสู้กินง่าย ไว้ชิ้นซะ โอ้เว้ามาแล้วน้ำลายแตกแล้วนี่พี่น้องนี่บ่ทันแล้วก็อยากแล้วเนาะ กำลังซอยเทาเด้อนี่เด้อเนาะเออแล้วละบัดนี้นะเอาเทใส่หม้อเลยพี่น้องเอ้ยนี่เทใส่ถ้วยหั่นเนาะ กำลังเทใส่ถ้วยเบิ่ง เทแล้วก็เอาเครื่องปรุงเด้อบัดนี้เนาะเอามะเขือเกี่ยมลง เอามะเขือค่อมลงแล้วบัดนี้เนาะเครื่องต่างๆที่เราหั่นไว้นี่ โอ้คักเลยพี่น้องลาบมะเขือนี่ก็แซ่บคือกันพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่มันลาบเทาพื้นบ้านเชียงขวาง บ่ายนกเอ่งตุงกับลาบเทาปลาแดกจำเสือโอโดคักนินเหล้าขาวเป่าแคนฟังเพลงพี่น้อง เป่าแคนลำตอบเดียวก็ม่วนเดียวเสียงขวางบ้านเฮาก็ได้เนาะ อันนี้ก็แม่นมากินลาบเทาพี่น้องเอ้ยเคียมเสือกดเคี้ยวแล้วบัดนี้นะ กำลังจะเอาข้าวเคี่ยวลงเสือถ้วยเนาะนี่ ลาบเทา นี่ก็แม่นเห็ดเนาะพี่น้องเห็ดอันเห็ดหนวดคือบ่าวเสียงแคนนั่นว่านะเห็ดหนวด มาแตงเนาะมาแตงแบบพื้นบ้านมาโปะ โอ้มีหลายแนวพี่น้องเอ้ย หามาเบิ่งลาบเทาเฮาต่อ เนาะกำลัง ที่จะเคียมใส่ข้าวเคี่ยวแล้วก็สิลองชิมเบิ่งเนาะ มันเป็นอันเลยรสชาติของมันสิแซ่บแซ่บซอยบ่ฝีมือของแม่บ่าวเสียงแคนแดนเมืองพวนเองเลย นี่ก็แม่นหมาฮ้อเนาะมาทอดดินนะนะ ศัพท์เมืองพวนเขาเอิ้นมาฮ้อนี่นะเนาะพี่น้องเนาะโอ้กินแซ่บเด้อมาฮ้อพื้นบ้านเฮานี่ นี่มันถ้วยมาฮ้อนี่นี่ก็แม่นหอมลาบต่างๆเนาะ แต่ว่าเป็นตาแซ่บหลายพี่น้อง นี่อันนั้นก็มันเริ่มเสือนคนเสือนั้นแล้ว พี่น้องเอ๋ยเนาะ คนไปคนมาคนไปคนมาแล้วเสือนข้าวเคี่ยวแล้ว ข้าวเคี่ยวหรือว่าข้าวไหม้จะแม่นอันเดียวกันเนาะ กำลังคนรับเทาพี่น้องเอ๋ยโอ้ว่ามันเป็นตาแซ่บน้ำลายแตกก่อนน้ำลายเฮ้ยอะไรนี่เนาะโอ้สิเคยเป็นตาแซ่บแท้อืม นายคนไปคนมาให้มันตีกันเข้าเดียวเนาะที่ว่าอืม เขาเคี่ยวกันเข้าเดียวแล้วมันก็มาลองซีมเบิ่งว่ามันจะเป็นแนวเลยบัดนี้เนาะรสชาติของมัน แม่นเครื่องเขาสิลองซีมเบิ่งเนาะ กำลังสิซีมเด้อนี่นะพี่น้องเอ้ย ลองเด้อ โอ้แซ่บบ่ โอ้แซ่บหลายแซ่บหลายเพิ่นว่าแซ่บหลายว่าซั่นเนาะอืม กำลังซีม เป็นแนวนั้นเนาะเนื้อบ่าวเสียงแคนแดนเมืองพวนสิลองไป ซีมเบิ่งบัดนี้เนาะมันสิเป็นแนวเลยเพิ่นว่าเนาะ เอ้าคนมาคนไปเนาะวันนี้บ่าวเสียงแคนก็สิลองซีมเบิ่งฝีมือของแม่บ่าวเสียงแคนแดนเมืองพวน ที่รสชาติสิเป็นรสชาติแนวเรือนั้นติดตามบ่าวเสียงแคนไปเลยเนาะกำลังคนไปคนมาเดี๋ยวนี้เนาะ กำลังสิเตรียมกินเบิ่งพี่น้องเว้ยกินแบบพื้นบ้านเลยเนาะอาหารพื้นบ้านโอ้คักเป็นตาแซ่บหลายพี่น้องเว้ย แต่เบิ่งก่อนก็เป็นตาแซ่บอยู่เลยพี่น้อง แกมเบิ่งบ่าวเสียงแคนสิกินให้เบิ่งเด้อบัดนี้เนาะเนาะ เป็นแนวเรือนั้นเนาะ โอ้คักหลายคักหลายแซ่บแท้แซ่บว่าพี่น้องเอ้ย กินแล้วบูเซาเลยนี่พี่น้องเนาะมันจะเป็นแนวนี้เนาะรับเทาเนาะ แซ่บหลายแซ่บหลายป้าคัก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 เจ้าฝีมือของแม่บ่าวเสียงแคนนี่สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยเนาะเพลอได้มายื้อยามทำข้าวก็ต้องมาลองทดลองบ่เนาะแบบพื้นบ้านเฮาเลยพี่น้องเอ้ยโอ้คักหลายพี่น้องเอ้ยแซ่บสุดยอดเลยเนาะ กำลังกินอีกนะพี่น้องเอ้ยเนี่ย โอ้คักคักแซ่บหลายเด้อเนาะนี่ฝากติดตามบ่าวเสียงแคนแดนพรนี่กินมานี่สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยกินลาบเทาเนาะบ๊ายบายเด้อกินลาบเทาแซ่บหลาย